ครับ
สวัสดีครับผม
อวอร์ดครั้งที่หกวันนี้ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
ครับ โอ้ดีใจมากครับ ขอบคุณรางวัลนี้นะครับผมในสาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม อ๋อ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เลย
อืม
เห็นแต่พี่ๆดารานักแสดงเขาถือกัน
ครับ
เขาได้รับรางวัลแต่เราเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ตัวเล็กๆเอง
เออ อืม
และได้มารับรางวัลในวันนี้มันมันดีใจมันปลื้มปิ่มบอกไม่ถูกฮะ
มันเติมเต็มหรือมันทำให้เราแบบว่าเออมีพลังในการต่อสู้ทำงานยังไงบ้างครับกับรางวัลนี้ครับ
ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเติมเต็มทั้ง ต่อจากเนี้ยมัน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 เข้ามาในใจก็คือ ต่อจากเนี้ยเราจะต้อง สร้างผลงานให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น
อ่า
เราจะต้องมีไฟในการทำงาน เราจะต้องทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด
อืม ครับอืมแต่ตะกี้ที่พูดถึงตลอดขอบคุณแล้วนั่นก็คือของน้องปายปายพี่นุ๊กก็แบบขอบคุณผ่านแบบ
ใช่ ใช่ครับ
บนเวทีด้วย
นุกจะขอบคุณทุกๆรอบ
ครับ
ไม่ใช่แค่หน้ากล้อง ไม่ใช่แค่บนเวที
อืม
แม้แต่อยู่เราไปงานด้วยกันในบางครั้งมีงานเลี้ยงอะไรเงี้ยนุกก็จะขอบคุณเขาตลอด เพราะว่าปายก็เป็น เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มาเติมเต็มนุกได้ดีมากๆเลย
อืม
ใช่ครับ ถ้าไม่มีปายก็คงไม่มีนุก ถ้าไม่มีนุกก็คงไม่มีปาย
ครับอืมแต่อีกหนึ่งรางวัลก่อนหน้าที่ได้รับซึ่งมันอ่ะเฟื่อนอ่ะพี่นุ
ครับ อ่าอ่า แล้วรางวัลเพื่อน
เราก็รู้รางวัลเฟื่อนกับสุพรรณหงส์เนอะเรา
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างก่อนความรู้สึกก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ามันมันมันเป็นมันเป็น
ครับ
พลังโหวตการโหวตของพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน รู้สึกรู้สึกดีใจเพราะว่า จริงๆเราก็แอบลุ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี เขา support เราดีมาก เขาก็แบบให้แบบ เอฟ ซี บางคนนะเนี่ยพี่อะกลับบ้านไปแล้วพี่ให้หมู่บ้านพี่ครึ่งหมู่บ้านเลยนะช่วยโหวตอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อครับ
ก็ก็ดีใจครับดีใจ
เออตอนที่เขาประกาศว่าเออเราได้แบบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมันคือยังไงพี่นะเออยอดนิยม
ครับ ยอดนิยม
เออ
ก็ดีดีใจมากๆครับดีใจ
ครับ เออ
ดีใจมาก
แต่ก็เนาะมันก็มี
ครับ มีมี
มีเออคอมเมนต์ที่มันกระแสคอมเมนต์เหมือนแบบเชิงดราม่านิดนึงพี่นุ๊ก
มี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 กระแสคอมเมนต์ นุกมองว่า จริงๆนุกเห็นหมดแล้วแหละ เห็นมีอ่าพี่ๆ
เออ
เขามาคอมเมนต์ว่า
ครับ
นั่นนู่นนี่ทุกอย่างสารพัดเยอะมาก
เออเออเออ
แต่ถามว่านุกโกรธไหมนุก
เออ
โมโหไหม
ครับ
ไม่มีความโกรธไม่มีความโมโหเลยครับมันดีซะอีกที่ทำให้ทุกคนได้ได้เห็นผลงาน
อืมอืม
ได้อยากรู้จักว่าเฮ้ย ไอ้นุ๊กธนดลเป็นใครวะไอ้ป๊ายปายเป็นใครวะมันมันมันดีมากๆ
เออ
แล้วก็ทุกคนทุกคนมา มามามาติได้เลยครับ แล้วพวกเราก็จะ
อืม
น้อมรับแล้วก็จะนำไปแก้ไขใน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 จุดนั้นในจุดที่บกพร่องของพวกเรา
ครับอืม
ยังยังหนังเรื่องที่เราเล่นนะคะแล้วเขาบอกมีกระแสบอกว่าเราค้านสายตาอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
เรารู้สึกยังไงเห็นเราออกมาบอกว่าแบบอย่าวอนอย่าอคติได้ไหมอะไรอย่างงี้ด้วย
อืมอืมอืม ก็ เราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องต่อๆไปใช่ครับเพราะว่าอย่างที่นุกมองนะ
อืม อืม
นุกมองว่า คนเราเกิดมามันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่ตั้งตั้งตั้งแต่แรกหรอกใช่ครับดีซะอีกที่เขามาคอมเมนต์เราก็จะได้โอเค ผมก็จะ
อืม
ทำให้มันดีที่สุด
เราไม่นอยเหรอคะแบบอ่านแล้วไม่รู้สึกนอยแบบน้อยใจอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
นุกคิดว่านุกแข็งแกร่งขึ้นมามากเลยแหละ
อืมอืม
ครับ เราเปลี่ยนจากคำว่านอยเปลี่ยนจากการที่เราจะเอามานอยเอามาเป็นแรงผลักดันเราดีกว่าทำให้เราแบบ
เออ
มีพลังทำให้เราแบบอยากจะเอาชนะแต่แต่ที่นุกออกมาโพสต์อ่ะนุกนุกแค่อยากจะให้พี่เขา
ครับ อืม เออ
ลองลองมาดูนุกแสดงก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถ้าถ้าจะติก็ติเลยไม่เป็นไร
อ๋ออ่า เออครับ
นุกพร้อมแก้ไข หนังปานีใช่ไหมฮะ
หนังหนังเรื่องเพื่อน จะหาชมได้ที่ไหน
หนังเรื่องเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวต้องรอทางค่ายประกาศครับต้องรอทางค่ายประกาศใช่
จะไม่ชม เออ อ๋อ พี่พี่นุกขอย้อนไปที่เราโพสต์ร่ายยาวมันต้องการอธิบายหรือต้องการให้เราแบบคนที่เขาเออเปิดใจยอมรับอะไรอย่างงี้ด้วยเออใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ อยากให้เขา ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะอยากให้เขาเปิดใจยอมรับหรอก
เออ
อยากจะให้เขามาชมเราก่อนอะไรเงี้ยก็มัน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 เป็นอีกมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หวานล้อมไง
อ๋อ อืม
บางครั้งเขาอาจจะมาชมเราแล้วเขาอาจจะ
เออ
ชอบเราก็ได้นะอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ค่อนข้างข้อความมันจะร่ายยาวอืม
ครับใช่ใช่มันมันยาวเฉยจริงๆมันไม่มีอะไร
เออ
มันมีแค่แบบ
เป็นความในใจ
ฝากเนื้อฝากตัวของเราอย่างน้อยเราเราโพสต์หรือเราเอาอ่ายาวๆเราไปคอมเมนต์อ่ะอย่างน้อยเขาก็รู้จักเราแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นุ๊กธนดลคือใคร
อ๋อ
เราก็บอกไปหมดแล้ว
ว่านี้นี่เออ
ผมชื่อนุ๊กธนดลนะเป็นนักร้องนะแต่ไม่ใช่นักแสดงนะอะไรเงี้ยเขาก็ได้รู้จักเราแล้ว
เออเออครับ อ๋อ
ใช่ก็ก็มีคอมเมนต์พี่ๆที่น่ารักนะบางคนที่เขาไม่รู้จักเราเลยเออพี่ชอบทัศนคติเองว่ะ
อืมอืม อืม
อะไรเงี้ยพี่ผู้ชายด้วย
ครับ อ่า แล้วเวลาเรามีเจอคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเจอวิจงวิจารณ์นุกเรามาแบบอ่านแล้วมันมีอะไรเหมือนกับว่าเรามานำมาปรับใช้ตัวกับตัวเราหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ปรับใช้ครับ ปรับใช้ครับปรับใช้ปรับใช้
เออ
ในการแสดงของนุกนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้นุกก็ก็มีหลายเรื่องมีปาชาดะกับเบิ้ลกับก้องด้วยแล้วก็
อืมอืม ครับ อ๋อ อ๋อ
น่าจะในอนาคตก็จะมีมีหลายๆเรื่องทั้งหนังทั้งละครทั้งรายการ
ครับ อืม
ใช่ฮะ
มีไปเรียนอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการแสดงพี่พี่นุกครับ
ไปเรียนครับ ตอนนี้มีเรียนมีเรียน acting
เออ
มีเรียนร้องเพลง
เออ
แล้วก็เรียนบุคลิก
อืม
ใช่ครับ
ครับอืมไป
อันนี้คือจริง
อ่ะเอาเลย
จริงจังในเรื่อง
จริงจัง
อันนี้คือจริงจังในเรื่องการแสดง
จริงจังเรื่องการแสดงหันมาวี
เลยใช่ไหม
ถามว่าจริงจังในเรื่องการแสดงเลยใช่ไหมนุกเป็นคนที่ชอบการแสดงมาตั้งแต่แรก
อีกหนึ่งเรื่อง อืม
ใช่ครับจริงนุกมีความใฝ่ฝันที่แรกๆเลยอยากอยากจะเป็นดาราจังแต่เรา
อ่า
ตัวเล็กแล้วเราก็ไม่ได้หน้าตาดีไม่ได้หล่อเราเอาการอะไรอย่างเงี้ย
ดีหรอเออ
เรา เราก็เลย อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆแล้วมันมันอยู่ในในจิตใต้สำนึกเราอยู่แล้วที่เราอยากที่เราอยากเป็น
เออ อ๋อ อืมแล้วแล้วนะถึงวันนี้นุกมองว่ามันมันได้หรือยังหรือว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันได้ประมาณเท่าไหร่ในเรื่องของการแสดงของเราครับ
ก็ ตอนเนี้ยก็ห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่า
อ๋อ
นุกเพิ่งที่จะก้าวเข้ามา
อืม
จริงๆจังๆใช่ครับเพิ่งจะมีอ่ะพี่เบิร์ดพี่ก้องให้โอกาสนุกได้ออกมาแสดงอยู่นอกบ้านตัวเอง
ครับ อืม เอา
หนังหนังปาณีที่จะฉายก็อยู่ในบ้านตัวเอง
ครับ เออ
ใช่ครับ
แล้วมีปัชดาอีกนั่นก็คือพี่ก้องร่วมกับพี่เบิ้ลที่จะมาเล่นเออยังไงพอเราเข้าไปร่วมงานกับเออสองคนนี้
ปาชดะใช่ ใช่ครับ
<laughs> มีความหวั่นหรืออะไรยังไงจะอะไรกับเขาได้ไหมครับ
ก็ ไม่หวั่นเลยครับเพราะว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วแต่ว่าเละเทะ
แต่
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เออ
ไม่หวั่นเลยฮะเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักมากทั้งสองคน
เออ
แล้วอยู่กับเขามันอบอุ่น
ครับ
บางบางคนอาจจะเห็นในโลกโซเชียลเขาอาจจะ เป็นคนที่อารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นพี่ชายที่อบอุ่นนะฮะ
เนาะ เออ อ๋อ
แล้วเราก็ได้อะไรเยอะมากกับการได้เข้าไปแสดงใน
อืม นะ
เรื่องปาชดะ
ครับ
ได้ ศิลปินระดับประเทศได้แบบ
อืม
นักแสดงระดับประเทศมาร่วมแสดงกับเราอย่างพี่เต๋าสมชาย
ครับ อ๋อ
นุกก็ได้ร่วมแสดงกับพี่เต๋าสมชายด้วย
อืม
มันมันเหมือนเป็นการเรียนรู้ของนุก
อ่า
ก้าวขึ้นไปอีกขั้นอีกขั้นอีกขั้น
ครับอืม
เราโดนแกล้งไหมคะ
เออ
เอ่อ
ไม่ก็
ไม่ไม่ค่อยโดดแล้วฮะหลังๆเพราะว่าเราเริ่มรู้ทันแล้ว
อ๋อ
หลังๆเราอาจจะแกล้งเขาก็ได้
อ๋อ ได้คือนุกก็สามารถแกล้งกับพี่ก้องพี่ได้
สสามารถแกล้งได้ฮะ แต่แค่ไม่ถ่ายเฉย
อ๋อ
ใช่ครับก็แกล้งกันบ่อย
อืม อืมเนาะ
แล้วพี่นุ๊กสามารถทำแบบพี่ก้องกับพี่เบิ้ลบนเวทีได้ไหม
โอ้ไม่ไม่
<laughs> ได้ไหมนุกแน่นอน
คือมันน่าจะไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ไว้ เออ
โอ้โหเอ่ออันนั้นอันนั้นต้องต้องละไว้
เออเนาะ
เราเราขายขำดีกว่า
เออ
อ่าขายขาย
อ๋อ
แต่เขาขำมากเลยนะ
ขำไปตลกน่ารักน่ารักดีกว่าเออแต่อันนั้นเขาขำขำละไว้อันนั้นเกินไป
เออ
เออเกินไป
เออ เข้าใจว่าเกินไปเออ
ถือว่าเกินไป
<laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ เออ
ถ้าเขาฟังอยู่นะคะถ้า
อ่ะ
บอกฝาก
บอกผ่านสื่อสิ
อ๋อ อ๋อตบหัวรูปหลังงี้เหรอ
ใช่ เพราะเมื่อกี้เราก็เมา
รักพี่ชายนะครับพี่ชายเป็นพี่ชายที่แสนดีสำหรับนุกมากๆเลย
เออ อ๋อ เออ
ไม่มีใครว่าอะไรพี่ชายทั้งนั้นเลยนะ
เหมือนกัดฟัน
เสียงพี่
รัก
เลย
ก้องเข้าเข้ามาเลยอะ
มากๆเขาเขามาว่าอะไร
เหมือนกัดฟัน เหมือนกัดฟัน เออก็คือน่ารักนั่นแหละพี่ก้องพี่เบิ้ลเนาะเออ
ครับ ครับผมน่ารักน่ารัก
อ่าแล้วก็เพิ่งปล่อยตัวอย่างไป
โอ้
ครับ
ปานีเป็นยังไงบ้าง
มานีอ่ะ
เออปานี้
ครับผม ปราณีเพิ่งปล่อยตัวอย่างไปก็ ต้องรอลุ้นครับรอลุ้นเพราะว่า วันที่วันที่หกเราจะจะเข้ารอบเข้ารอบสื่ออยู่อยู่ขอนแก่น ใช่ครับ
แล้วก็เข้าฉายเจ็ดกันยายน
เข้าฉาย
เข้าฉายเจ็ดกันยาใช่ครับฝากทุกคนด้วยฝาก
ครับอืม
เอฟ ซี ทุกคนด้วยเข้าไปรับชมบางครั้งอาจจะเข้าไปชมแล้วอาจจะตกหลุมรักนุ๊กธนดลก็ได้นะ
ครับ เออเพราะปานี
บอกเล่าเรื่องราวนิดสักเล็กน้อยได้
เออ
เรื่อง
ไหม
นิดนึง spoil
ราวของของหนังปานีใช่ไหมฮะ
ปานีใช่ครับพี่นก
หนังปานีจะเป็นประมาณเด็กวัยรุ่นที่สำมะเลเทเมา
อืม
ชีวิตไม่ได้เอาอะไรเลย ชีวิตแบบ ไม่ได้เอาอะไรเลยเอ่อตีหัวหมาด่าพ่อเจ๊กอะไรเงี้ย เป็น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 คนที่ฝากชีวิตไว้ด้วยไม่ได้อ่าแล้วก็วันวันหนึ่งก็อกหักกับผู้หญิงที่รักมาด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
ผู้หญิงเขาเลือกที่จะ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องเลือกที่ไปมีอนาคตที่ดีกว่าอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
ก็เป็นประมาณนี้ครับแต่เรื่องราวมันจะไม่มันจะไม่เชิงมีแค่ดราม่ามันจะมีตลกดราม่าบู๊ก็มีนะเรื่องนี้ครับฝากด้วย
ครับ อืม อืม
เห็นเห็นมีแบบมีความเป็นไทยบ้านยุคเก่า
ไทย
ใช่ครับ
เพลงเก่าๆ
บ้าน
ยุค เก้าสิบ เลย
เพจเจอร์เลย
เก้าสิบ เอส เพจเจอร์รถก็คันเก่าๆ ตั้งแต่สมัย อืม สมัยโนวาอาอะไรประมาณเนี้ย
แบบ เขาเรียกอะไรนะใช้แบบ <laughs> ถีบเหรอแบบเออสตาร์ทแบบนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นเลยฮะ แม้แต่ถ่ายจริงๆ
เออสตาร์ท
รถคันนั้นก็ซ่อมวันละแปดครั้งครับทุกคน
ก็ใช้แบบ โอ
อ่ามันเก่ามาก
้ โอ
อัน้นี้นะเห็นไหมนุกนุกพูดปั๊บทุกคนก็เริ่มอยากดูแล้วมันจะเก่าขนาดไหนวะ
เออใช่ใช่ใช่ คือเหมือนเราได้ย้อนไปดูอะไรแบบว่าที่ที่มันเคยมีมา
ครับใช่ แล้วนุกเชื่อเลยเลยว่า พี่ๆทุกคนน่ะ
ใช่
จะคิดย้อนกลับไปในสมัยที่ตัวเองยังยังยังเป็นเด็กยังเป็นหนุ่ม
ยังเป็นเด็ก อืม
อ่าใช่ครับมันยุคนั้นจริงๆฝากด้วยครับ